สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ป้าก็พาเข้าป่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะไปหาเห็ด จะไปเก็บเห็ดกันเราไปลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้เห็ดอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีเพื่อนมาดูนะคะ หนูน้อยหมวกสีชมพูค่ะ ค่ะ หวานๆนะคะ แล้วน้องพรค่ะ เราไปกันเลยนะคะ ว่าเราจะเจอเห็ดอะไรค่ะ นี่ค่ะเจอเห็ดแล้วค่ะ อือหือ นี่สวยค่ะ ดอกสวยๆวันนี้เราต้องคัดเอาดอกสวยๆนะคะ เพราะว่า สวยทุกดอกเลย วันนี้ฝนตกนะคะรู้สึกจะตกทั้งวันด้วยเอาวันนี้เอาดอกเลย อันนี้ป้ามาช่วยน้องพรเก็บนะคะ วันนี้ โอ้โหสวยค่ะ แต่ถ้าวันนี้ไม่เก็บไม่หมดบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่า เราจะเอาดอกที่แบบแข็งๆไม่เอาแฉะมาก เราจะเอาให้น้องพรไป เดนมาร์กค่ะ เราจะต้องเอาไปให้ถึงเดนมาร์กสิคะ ค่ะแข็งๆอันนิ่มๆเละๆเราไม่เอานะคะ ขออนุญาตไม่เก็บ นี่ค่ะ ค่ะ อู้ขา ใหญ่คัก ไม่เหมือนป่าที่เราไปเมื่อวานนี้เลยเนาะพร อุ้ยดูเดี๋ยวจะใหญ่ไปถึงไหนเนาะ แหมป้าอยากจะตัดขาจ้างเลย มันเขี้ยว นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดตรงนู้น สวย โอ้โห เจ้าอย่าช่างไปเก็บนะตีมือตายเลย ไม่ให้เก็บ นี่เพื่อนๆคะ เพื่อนๆดู โอ้โห เก็บตรงไหนกันดีก่อนเนาะ โอ้โห ดูเพื่อนๆคะ อย่านะอย่านะอย่า ดูค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีปาร์ตี้เห็ดค่ะเพื่อนๆโอ้โห ปาร์ตี้เห็ดนะคะ นู่นน่ะเต็มเลย วันนี้เรามีปาร์ตี้เห็ดนะคะ โอ้โห วันนี้ป้าขอตัดขานะคะแหม มันเคี่ยวมาหลายวันแล้วค่ะ เอ๊ะจริงๆแล้วน่าจะเอาใส่ถุงก่อนนะหวานเอาถุงมาให้สิ เอามาสิ เฮ้อ โอ้อันนี้แหละค่ะ เพื่อนจ๋า โอ้โห ป้าตัดขาไปมันจะ ป้าจะพยายามทำให้เร็วนะคะวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวฝนมันจะตก นี่ค่ะ พยายามทำให้เร็วเร็วเร็ว โอ้โห จะใหญ่โตไปไหนเนาะ ค่อยๆวางค่อยๆ ไม่ต้องไปไกลเลยเนาะ เยอะมาก ป้าบอกแล้วว่าที่เราทิ้งไว้คราวที่แล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นลาน เพื่อนมันเยอะมากเหลือเกิน มันสวยมากๆเลย โอ้โหป้าจะคุยเรื่องอื่นไม่ได้แล้ววันนี้ ตื่นเต้นกับเห็ดค่ะ โอ้โห ต้องใช้คำว่าโอ้โหคำเดียวค่ะ งานนี้ใช้คำว่าโอ้โหคำเดียวนะคะ โอ้โห วันนี้ฝนตก หวานเขาบอกว่า โอ้โห เก็บกันวันนี้ม่วนหลายเลย มันเบ่งบานจนเราทิ้งไว้เมื่อเดือนที่แล้วแล้วมั้งเนี่ย เรามาเก็บครั้งแรกเขายังตะมุตะมิอยู่ค่ะ มาเที่ยวนี้สะพังค่ะ บอกเลยว่าสะพังจริงๆ โอ้โห เขาฉ่ำน้ำบ้างเราก็เอาไปตากเอานะคะ ดอกขาแข็งๆเราก็เอาไปสดๆค่ะ อันไหนแฉะมากเกินเราก็ไม่เอานะคะ มุกเริ่มไหลแล้วค่ะเพราะมันเย็น โอ้โหตายละ ยังไม่ถึง15 นาทีเลย จะเต็มตะกร้าอีกแล้ว เก็บกันอย่างนี้จุดเดียว กลับบ้านเลย โอ้โห จุดเดียวกลับบ้านเลยค่ะอย่างเงี้ย เยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะป้าขอ เก็บไปเป็นหน้าๆนะคะเพื่อนๆขอมุบตรงนี้นิดนึงนะคะแต่เรายังใช้อันเดิมอยู่ยังอยู่จุดเดิมค่ะ แต่เราจะมูฟกล้องนิดนึง โอ้โห มันเยอะกันขนาดนี้แล้วเราก็ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โห เยอะขนาดนี้แล้ว โอ้โห ป่าสวยด้วยนะคะ ยังไม่ได้โชว์ป่าเลยโชว์เห็ดก่อนเลยวันนี้ ป่าก็สวยเห็ดก็สวยค่ะ เหมือนกับ วันนี้เราได้มาอยู่ในเมือง ดอกไม้เห็ดค่ะ โอ้โห มุกกล้องนิดนึงนะคะ โอ้โห ไปทางไหนก็มีแต่เห็ด ปึ๊บเดียวก็จะเต็มตะกร้าแล้ว ขาแข็งกึกเลยค่ะ อย่างนี้เราไม่ได้เก็บเห็ดนะคะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโกยเห็ดค่ะ เก็บเห็ด ผ่านไป7 นาทีนะคะเพื่อนๆโอ้โห คอนตะกร้าเข้าไปแล้ว นี่ค่ะ7 นาทีคอนตะกร้าค่ะ อันตรงขาที่มันออกดำๆขึ้นราแล้วก็ตัดออกไปเลยนะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้ตัดออกไปเยอะแต่ว่า เราของไม่ดีเราก็เอาตัดออกไปเลยเพราะว่าเราจะได้เซฟเนื้อที่ตะกร้าเรา โอ้โหนี่ค่ะอุ้ยสวยงามค่ะ เลือกเก็บเอาเลยนะคะเนี่ย อย่างป้าใส่อะไรมาก็เปียกปะค่ะ เพราะป้านั่งกับพื้นเลย เพื่อนๆอยากจะยื่นมือออกมาเก็บใช่ไหมคะเนี่ย ยื่นมือออกมาเลยค่ะ มาช่วยป้าเก็บนะคะ เราจะได้ฟินไปด้วยกัน จะได้ฟินไปด้วยกันค่ะ โอ้สวยจัง ไปนิดหนึ่งนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ เก็บเห็ด10 นาที ป้าอยากจะโชว์นะคะ นี่นะคะ10 นาทีค่ะเพื่อนๆ10 นาทีจริงๆค่ะ เก็บเห็ดเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย10 นาทีเต็มตะกร้าเนี่ย FC จะด่าป้าไหมเนี่ย วันนี้ จริงๆนะป้าเนี่ยแบบ อยากมาเก็บก็มาอยากมา ไม่อยากมาก็ไม่อยากมาเพราะขาป้ามันล้ามาก แต่ก็ต้องมาค่ะ เพราะว่าใจสั่งมาจริงๆ ถึงร่างกายเราไม่พร้อม แต่เราก็อยากมา ร่างกายเราไม่อยากแต่ใจสั่งมาค่ะ อันนี้เราก็ไปตากนะคะ ดอกบางๆเนี่ย เพราะว่าฝนเขาตก อันนี้ป้าเก็บเนี่ยเลยนะคะเนี่ย แต่อันไหนมันแฉะอันนี้เราไม่เอานะคะเขาแฉะไปแล้วเราเก็บไว้ให้มันเป็นเชื้อต่อไป อะไรนะที่มันเป็นไม่ดีเราก็ไม่เอา พวกนี้เขาแฉะแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนๆเราไม่เอานะคะ โอ้นี่ก็แฉะค่ะ นี่สวยสวยสวยทุกดอกทุกเล่าทุกมุม นี่ค่ะ พวกนี้แฉะหมดเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆเรามาตรงนี้ค่ะ มุมนี้ยังไม่แฉะค่ะ มุมยังไม่แฉะนะคะ
เจ็บตัวเราไม่เอาอะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่จุดเดียวนะคะเนี่ยเพื่อนๆโอ้โห
ไม่ถึง
เก็บกันละในระนาดแค่ไม่ถึง20นาที
คิดถึงตัวเราเนาะ
อืม
แก่แล้ว
ไม่ถึง 20นาทีนะคะเนี่ย
เขามีวิธีอยู่นะ ทำยังไง
เขามีโค้ชอยู่ ไปโค้ช เขาสอนให้ทำยังไงเบี่ยงไอ้ด้ามไม้ด้ามอะไรไม่งั้นพี่จะอยู่จนถึง ทำจนถึง